วันนี้เรามาพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เป็นพระธาตุวันเกิดผมนะครับ ผมมาเป็นครั้งที่2ครั้งที่แล้วน่าจะเกือบ30 ปีแล้วนะ หัวหน้าพามา
ตอนที่มาทำงานที่เชียงใหม่นะ หรือวัดช้างให้ที่ปัตตานี หัวหน้าคนนี้ก็เคยพาไปนะ และผมเคยไปวัดช้างให้หลวงปู่ทวดนะฮะ ครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับ และก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะครับ ซึ่งพระธาตุหริภุญชัยนี้นะครับ เป็นประจำวันเกิดปีละกานะฮะ โดยเฉพาะคนปีละกาก็ควรที่จะมากราบไหว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ พระธาตุแห่งนี้เป็นที่บรรจุของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ เขาบอกว่าสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์จามเทวีนะ ก็คือ สร้างโดยกษัตริย์นั่นเองนะครับ ชื่อพระยาอาทิตยราชนะ อันนี้ก็คือตัวโบสถ์ของเขานะครับ แต่ถ้าเป็นเจดีย์พระธาตุนะ อยู่หลังโบสถ์นี้นะครับ ถ้าเรามาที่หน้าวัดเราจะมองไม่เห็นเจดีย์เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเข้าโบสถ์นะฮะ เราไป สักการะที่เจดีย์ก่อนนะฮะ อันนี้นะครับเราดูข้างๆนะครับ อันนี้ก็คือหน้าโบสถ์นะครับ โบสถ์เขาสวยงามมากเลยนะครับ สไตล์วัดทางเหนือนะครับ วัดทางเหนือก็จะทรงออกแบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะ เราไม่ค่อยคุ้นแบบนี้นะครับ เราเห็นแบบนี้ก็ดูแปลกตานะครับ วัดที่โบสถ์เป็นแบบนี้นะครับ เราเดินไปหลังโบสถ์กันนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นยอดเจดีย์แล้วนะครับ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านั่นเองนะฮะ ดูตั้งแต่ไกลเลยนะครับ ก็เป็นสีทองอร่ามนะครับ สวยงามนะฮะ ผมจะถ่ายรูปเจดีย์นะครับ เจดีย์พระธาตุนี้ให้ดูรอบๆเลยนะครับ เพราะว่ารอบๆก็จะมีอาคารสวยงามอยู่นะครับ ควรที่จะมาสักการะบูชานะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีละกานะครับ เขาบอกว่าเป็นพระธาตุสำหรับปีละกานะฮะ โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่คนที่เกิดปีอื่นๆก็สามารถที่จะมาสักการะบูชาพระธาตุนี้ได้นะครับ วัดนี้ก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารนะ ซึ่งเป็นอารามหลวงชั้นเอกเลยนะครับ รอบๆตัวเจดีย์ก็จะมีอาคารสวยๆแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะฮะ รวมทั้งด้านหน้าด้านหลังด้วย รวมทั้งข้างโบสถ์ด้วย มาที่นี่นะครับ นอกจากที่เราจะกราบสักการะด้วยการท่องบทสวดมนต์ที่เขาให้ไว้นะครับ และเราก็เดินวนฝานะครับ รอบพระธาตุ3รอบด้วยนะฮะ
สำหรับคนเกิดปีละกานะครับ นี่นะครับคาถาบูชา
ซึ่งผมเคยมาครั้งก่อนจำได้ว่ามีคนเยอะแยะมากมายเลยครั้งนี้ผมน่าจะมาตอนเช้าและอากาศหนาวด้วยนะครับก็เลยคนน้อยและเป็นวันธรรมดาก็อาจจะคนน้อยหรือถ้าช่วงสายๆหน่อยคนก็จะเริ่มทยอยมานะครับเพราะว่าที่นี่เขามีชื่อเสียงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับเขามีประตูรั้วนะครับเป็นสีทองทองนี้นะฮะเราสามารถเข้าไปในรอบในได้หรือเปล่านะแต่เขาเขียนที่ประตูไว้ว่าห้ามผู้หญิงเข้านะครับแต่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดหรือว่าเขาอาจจะเปิดเป็นเฉพาะครั้งเฉพาะคราวหรือเปล่าไม่รู้ ผมจะให้ชมรอบๆนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ไปเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะหรือไว้เป็นข้อมูลที่จะไปนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะเช่นว่าไปกราบพระธาตุแล้วก็เดินวนฝา3รอบนะครับ ตรงนี้คือผมถ่ายจากหลังโบสถ์นะครับแล้วก็ไปดู จากหลังโบสถ์ไปที่พระธาตุนะครับเป็นมุมที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสักการะในโบสถ์องค์พระประธานนะอันนี้คือข้างโบสถ์นะฮะเขาประดับไว้อย่างนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะ ที่ทางเหนือนะครับเขาจะแบบนี้นะครับคล้ายโคม เราเข้าไปในโบสถ์เพื่อสักการะพระประธานกันเลยนะครับ ผมจะให้ดูตำแหน่งพระธาตุอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือโบสถ์นะครับ แล้วเราเดินไปข้างโบสถ์นะฮะแล้วเราจะเห็นพระธาตุ
นี่นะครับ
เห็นไหมครับพระธาตุอยู่หลังโบสถ์นะฮะ
นะครับ
เห็นยอดพระธาตุไหมครับนี่นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าวัดนะครับตรงตำแหน่งผมก็คือที่จอดรถนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับมีสิงห์2ตัวสีแดงนะครับเฝ้าหน้าวัดอยู่นะฮะเป็นวัดโดดเด่นของลำพูนเลยนะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเที่ยวไหนฝากติดตามด้วยนะครับผมจะทำคลิปไปให้รับชมนะฮะครั้งนี้ผมไปเที่ยวภาคเหนือมานะครับ
เห็นไหมครับ นู่น